ค่ะก็มาต่อกันเลยนะคะ เมื่อกี้พี่ปอเปิ้ลก็บอกไปแล้วเนาะสำหรับน้องๆนะคะที่ที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ แล้วทีเนี้ยแบบว่าเราอยากจะนำเสนอ ในส่วนของคือคืออยากจะเล่น Reels ไปด้วย แล้วก็อยากให้มีรายได้ในส่วนของของ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ด้วยเงี้ยค่ะทุกคนคือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็น มันเป็นมันพูดได้ไหมเนี่ย <laughs> พี่พูดไปแล้วพี่จะโดนพี่จะโดนพ่อพ่อพ่อมาร์ค ปิดกั้นหรือเปล่านะเนี่ยพี่เสี่ยงมากเลยนะเนี่ยคือมันเป็นเคล็ดลับอะค่ะทุกคนเป็นเคล็ดลับของคนที่ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนาะแล้วแบบว่า เอ่อมาเล่นมาเล่น Reels อะทุกคนมาเล่นช่องทาง Reels อะรู้ไหมว่ามันเป็นเทคนิค การลดต้นทุนอย่างหนึ่งนะทุกคนนะ พี่พี่เสี่ยงมากเลยนะเนี่ยคลิปเนี่ย <laughs> คือมันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะที่เราก็รู้รู้อยู่แล้วเนาะว่าว่าเราเล่น Facebook อ่ะ อ่าถ้าถ้าเราเล่นที่หน้าฟีดนะ โพสธรรมดาทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะทุกคน มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ มันมันจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วแบบว่าเหมือนเหมือนคล้ายๆว่าเราเราถูกปิดกั้นการมองเห็นอะเรามองไม่ค่อยเห็นกันนะคะเรามองไม่ค่อยเห็นกันแต่เพื่อนๆลองดูนะเพื่อนๆลองทำ ถ้าสมมุติว่าเราขายอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของตัวเองส่วนตัวหรือเป็นสินค้าออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่สักอย่างหนึ่งแต่เพื่อนๆลองแบบว่าหยิบหยิบยกมันขึ้นมานำเสนอในรูปแบบของแบบว่าเหมือนแบบ คือไม่ไม่ได้เจตนาที่ที่จะขายอะค่ะคือคือไม่ได้แบบเฮ้ยฉันราคานู้นราคานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแค่แค่หยิบขึ้นมาเนี่ยเหมือนพี่ป๊อปเปิ้ลอย่างเงี้ยค่ะยกตัวอย่างคือพี่ป๊อปเปิ้ลปกติแล้วอะเราก็เราก็มีธุรกิจส่วนตัวคือทุกคนจะรู้จัก Pople Wigs อยู่แล้วนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคือเอาวิกมาใส่แบบเนี้ย เฮ้ยยายคนนี้เป็นใครเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนก็จะเข้าไปส่องไปดูประวัติเฮ้ยพี่เขาเป็นพี่เขาเป็นเอ่อ เป็นแม่ค้าออนไลน์เนาะเขาก็แบบมาแชร์ความรู้มาอะไรแต่จริงๆแล้วอ๋อเขามีธุรกิจส่วนตัวของเขาก็คือก็คือเป็นแม่ค้าเอ่อขายวิกผมอะไรอย่างนี้อยู่ที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคืออย่าไปสื่อโดยตรงว่า ฉันกำลังกำลังขายของอยู่นะ <laughs> อะไรเงี้ยเนาะเออหยิบขึ้นมาเลยคุณจะขายน้ำปั่นคุณจะขายขนมคุณจะขายเอ่อ แซนด์วิชคุณจะขายก๋วยเตี๋ยวคุณจะขายเครปคุณจะขายใดๆก็แล้วแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ของคุณคุณแค่หยิบยกมันขึ้นมาให้มันโชว์ที่หน้าที่หน้า Facebook Reel อะทุกคนแล้วใส่เพลงประกอบไปเลยเดี๋ยวนี้ลิขสิทธิ์ไม่ซีเรียสเลยคือคือคือแบบคุณใส่เพลงได้สบายเลยนะเดี๋ยวนี้พ่อมาร์คแบบใจดีมากสองปีร่วมคือเขาเรียกอะไรนะปีก่อนๆนะไม่ได้ใช้อิสระเสรีขนาดนี้นะเพลงลิขสิทธิ์นะแบบคือโดนเลยนะแต่เดี๋ยวนี้คือคือเขามีการอนุญาตแล้วเพราะฉะนั้นไม่ไม่ได้ละเมิดนโยบายใดๆเลยใช้ไปเลยค่ะเพลงลิขสิทธิ์ต่างๆประกอบไปเลยเดี๋ยวมันก็จะมี